สวัสดีครับแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำที่ติดตามทางช่องฮอดดี้และเพื่อน OFFiCIAL ครับ อัปเดตอาจอันอาการนั้นพระเอกเวอร์ครับ เป็นไงครับใครเนี่ยไป
เบิ่งสิแซ่นสิกดไลค์กดหยังซอยพระเอกวัด
โอ
ก็เลย้ย่างไปถามเขาว่า
ฟังได้อะ
กดไลค์ได้ไสได้ YouTube ก็ได้
อืม
TikTok ก็ได้ Facebook ก็ได้
ครับผม
ก็เลยว่าเข้าไปกดไลค์ในแอปเป๋าตังได้บ่
โอ้ย บ่ได้แล้วเนาะนี่แอปเป๋าตังค์กันเนี่ย
มันมีบ่
มันบ่แล้วเนาะ
จักแล้ว
มันก็คนละอันเนาะเป็นได้อาการคือว่าบ่สบายแห้ง
อาการเศร้าแล้วไข้เนี่ยแล้วนี่
ไข้ไข้แล้วแม่นบ่ถือยาถือกินยาฉีดยาบ่
เริ่ม เริ่มทะลุอืม
อิหยังทะลุอะ
ทุเลา
ทุโอเทะเลา
ได้ยินข่าวว่า
ฟังได้
หัวหน้าสิไล่ตลกเก่าๆออก
อ่าเจ้าของเก่าปานนั้นติเดี๋ยวนี้นี่วางซั่น
เออซุมเก่าเพิ่นสิโลออกเพิ่นว่าเล่นบ่ตาสิแตกว่าซั่น
เก่าส่ำใดเพิ่น เพิ่นว่าเอาเก่าส่ำใด
บัดนี้ฉันก็เลยว่าสิไล่ซุมผู้บริหารเก่าๆออกคือกัน
<laughs>
ฉันเห็นเฮียหน่อยมาแล้ว
เออโอ้เดี๋ยวเฮียไหนมาบ่เลย
เอาเฮียหน่อยมาอยู่แทนนะเออ
บ่ จังซั่นก็ได้ติเดี๋ยวนี้
แม่นได้แล้วเนาะ
ได้แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดล่ะ
ฉันไล่ออกอย่างเด็ดขาดเลยว่าซั่นเถาะ
บู เอาเป็นว่าอาการ
ฉันมีมติจากที่ประชุมแล้ว
อาการดีแล้ว 100% แล้ว
อาการกับ ยังเหลือไอนิดนึงนี่แหละเหลือหางมัน
เอาประมาณ90% ก็แล้วกัน
เพราะว่า ทั้งรถบัสตีน้ำฉันหมดทุกคนแล้ว
แจกใจายเขาเจ้าเบิดสุผู้สุคนแล้วถือว่าเอ้อ
เออเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์พระเอกมาเด้ออยู่แอปเป๋าตังค์กับกดได้คือกัน
แอปเปิลตังค์จังได๋
กดโอนให้มันเลย
โอ้ย
ไงนี่นายห้อย
สวัสดีครับเสวีครับสวัสดีครับกะ
ครับ นายห้อยไว้ไหนครับนายห้อย
กะผู้ใดอยากได้พันธุ์งัวครับบ่ว่าสิเป็นไทยกี่ไทยกระโดนบ่ว่าสิเป็นไทยกลางไทยใหญ่
ครับ ครับ ครับ
ก็ติดต่อได้ครับบามันบาซิล
ครับ ครับ
ทางในห้อยฮอดดีทวีศักดิ์ก็แล้วกัน
ครับ
ขออนุญาต
ครับ
นะครับผม
ขึ้นรถของน้ำเลย
เป็นรถของน้ำเป็นไงครับบ่แม่นครับสวมครับสวม
เพราะว่า ซูมือนี่นายห้อยฮอตดี้
ฉันจะได้พันหมองไหมมีบ่
พันหม่องจังได๋อยู่
พันงัว
บ่มีแล้ว
ไส้งอน
ไส้งอน
เออ
ไส้งอนมันมีแต่ไก่เท่านั้นแหละ
จังดอก
ไส้ไก่ไส้งอน
เอาไก่ตีกับไส้งอนเนาะแมันบ่
แม่น
งัวตีก็ต้องมีคือกันละงัวไส้งอน
โอ้ยอย่าว่าอย่าเว้าเรื่องไก่ตีเพิ่นมันสิเขาสิบอก
ไปยัง
เขาเจ้าสิบอก
เอาไก่เกิดอุบัติเหตุติสัน
อย่างเขาเจ้าบอกนี่มาสั่นเอาเตี๋ยว
เนี่ย หนีไว้
มันก็บ่ได้ขนาดนั้น
ไก่ชน
เอาบอก
มันบ่ได้ถ่ายให้เห็น
จังแล้วเขาบอกช่องเลยเปิดช่องไม่อย่างอีเด้อผู้ติดตามเก่าหมื่นเสียได้
มันบ่ได้ถ่ายให้เห็นเห็นบ่
เจ้
ฮู้จ้า
โอ้ย
ก็ข่อยสิเอ้ยแล้วข่อยสิจ่าลงไปลงจากของแล้วล่ะ
โอ้ยถือไฟเขามาหนาเลื่อม
โอ้ย ของฝากจากเจ๊หมวย
ว่าเหลี่ยมจะได้ว่าเอากระจกติดปวดของไว้นาน
ประมาณแล้วแต่ผู้ใดของไผหมู่บางไปข่อยก็เอามาโหลด
โอ้ย
ป้าฟ้า
แล้ว
คือจังสวยยื้อๆขึ้นว่ะ
เฮ้ย ยื้อซุมือจ้า
เออ บันมื้อนี้สิไปนอนไสก็ว่า
อ่านอนน้ำหนองจ้าไปพระรามสาม
บ่ มีแน่เว้ยบ่ถิ่มอ้ายถิ่มไส้เลยบ่เนี่ย
อื อ
แล้วก็เอาไปจอดรถนอนข้างกันเด้
เออบ่ว่าแล้วเนี่ยข่อยไปผูกมันคนผูกก็ตายไอ้ก็บ่เอิ้นหนู
อันนี้จะไม่นอนใส่
อันนี้ก็ครับ
อันนี้จะไม่นอนใส่
พูดแล้วป้ายางแถวแถวพูดแล้ว
อ่ะโอเคไอ้สวัสดีค่ะกลับแล้วสวัสดีค่ะ
ปตทเหมือนเดิม
ป้ายางครับมื้อนี้
ไปยัง
พี่ป้าสวัสดีค่ะ
ป้ายางแถวปลวกแดงพูดแล้วครับ
ที่แหละครับ
เนี่ยพระเอกตันครับ
พระเอกตันครับกับพระเอกฮอดดีแหละครับเป็นเป็นคู่ขากันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม ครับผมครับ
คู่ขากันแบบใดวะตี
ไปตัวไปน้ำกันตัว
คนหนึ่งขาซ้ายคนหนึ่งขาขวา
แม่น
ครับ
ผู้หนึ่งซื้อผู้หนึ่งขายตัว
ครับ เดี๋ยว จะแบ่งกันคนละสองขาบ่
ขาย ง่วงง่วง
แบ่งกันคนละสองขา
ง่วงครับง่วง
ขาจักร
ขาจักรเน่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 ไปยังหันไปเฮ็ดได้หน่อยจะได้หัน
มึงจะเอากูวะไม่
เออ
เนี่ย
ปืน
ไปคุ้มให้เขาเอาโว้ยเขาก็บ่เอาแล้วเนาะ
เออ
เขาก็แยกแยะออกอยู่เนาะอันไหนดี
อย่าลืมกดไลค์
เอออันไหนอันไหน
บ่ดี
กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเพลงการน้ำตามาเตย
ดีพอดีแมน
วัดศิวรนแอปเป๋าตังค์
โว้ยกดไลค์กดแชร์อยู่แอปเปิลตัง
ขากแดกเอ้ย
ผู้ใดได้ไปเบิ่งในเกมเป๋าตังค์กัน
เกิดความสิเว้าแล้วเนาะบัด เอาพี่น้องเซ็ตซับเรียบร้อยแล้วครับทางผีกับแปนเอิดเตือดแล้วครับเหลือตั้งแต่
แป้นยังไงเลยแต่ห่าน
เหลือตั้งแต่เวทีเฮาครับพุ่น
ครับ
อ้ายเขาเจ้าก็สินอนก่อน
ครับ
ตื่นขึ้นจักหน่อยพุ่นน่ะเขาเจ้าค่อยสิเก็บประมาณจักสิว่าตีสี่ตีห้าพุ่นละครับ ผม
บ่ล่ะ
ก็จะเก็บแต่ตอนนี้แหละครับคิดว่า
เขาสิเก็บแต่ตอนนี้แหละแต่ว่าเขาสิไปพุ่นล่ะมื้ออื่นแจ้ง
ไปนอนอยู่พุ่นเนาะ ไปนอนอยู่พุ่นบัดที่นี่ก็จังค่อยขึ้นตั้งเวทีช่วงบ่ายโมงบ่ายสองครับผม
เออ แม่น ไปไปปุ๊บเขาก็สิไปตัดหญ้า
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัดหญ้าก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ไปฮอดพุ่นเขาสิตัดหญ้าก่อน
เฮ็ดจังไหนคือสิตัดตัดตัดหญ้า
เอาตัดหญ้าตัวให้มันได้เดินมันแป้น
พี่ตอนนี้มันหกป่ะครับ
ครับ ครับ
มามาสร้างบ้านแต่เนาะผมว่าสิไปนอนอยู่พุ่นนี่นี่
เออไปตัด เอาไปนอนอยู่พุ่นเป็นหากว่าสิไปนอนอยู่ปตท
หกปานนั้นสิบ่มีงูมีหยังติบ่มีงูมีหยังผมว่า
สตาร์เวตี้
ฮะ
แล้วผมว่าสิไปนอนอยู่พุ่นเด้อแถวป่ายางพุ่นดิ
แม่นบ่
แถวหน้าโรงงาน
ป่าย่างไหนป่าย่างมันเอลจีปลวกแดง
LG LG บ่มันคนละติ
มืออื่นเขาเล่นฉลองกรุง
แม่ข่อยคือสิแม่เกือบเป็นไปผู้เดียวตัวนี้
ยิบเก้าละกะมังเออ จับ GPS ไปพุ่นเนี่ยป่าย่างซักกันนะ
สี่สิบโลของมึงแล้วมื้อนี้
เออ
จากนี้ไปงาน
สิบโลพอดี
สี่สิบกิโลพอดีเลยครับก็สิไปนอนแถวแถวนี้ครับ
เดินทางมันยากหรอกครับเพราะว่ามันออกไปทางนี้แหละพระรามเก้านี่
ครับ ง่ายๆเนาะครับเนาะ
แลนตรงเข้าไปแป๊บเดียว
คือว่า
ตัดเข้าไปเลย
เฮ้ยนี่ยังไง
เนี่ยๆมันหยังเนาะนี่คือห้องเนาะบัดบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเนาะบัด
โอ้แตกออกมาสวด
พุ่นนะครับ ออกจากแปลวมาว่ามันหนูเอารถครับพุ่นน่ะ
ๆแตกออกทั้งแป้ววันนี้
คุณไม่ใช่ปอมแปมมาอีกแล้ว
โอ้แตกออกมาสวดๆทั้งแป้ว
ไม่ใช่ปอมแปมมาอีกแล้ว
ยังบ่ทันแล้วอยู่ปอมแปมช่องอันอีแห้งข้อค่ำ
ไอ้ไอ้ายนายสิบอกหนูให้ฟัง
เนี่ยมันยังสิมาเว้าอีกอยู่
มามา
การเฮ็ดบุญนี่เห็นผลท่านตายอีหลีเด้
เสียงหั่น
เออ
หลายอย่างมันอาหารมาหันนี่
เออ
ลากะเอาทุเรียนนี่ลากะไปแจกกันบักซิดาเพิ่นบ่บัดนี้หลายอย่างก็
เออ
เอาบักซิดาอ้ายนี่บ่ไปแจกให้เพิ่นน่ะ
มาเงิน เอากับบักซิดาลาตัวอายให้ลาแล้วนะ
โอ้ย
เอาก่อนสิกลับ
บัดนี้แจก
ปวดโ
ขอจะคลิป
แจกบัดนี้บุญ
พ
หนึ่งกันนะ
ท่านใต้จังไหนบัดนี้บอกพ่อผมดู
บุญท่านตาย่างไปกับหลังหันแกกแกกผู้เพิ่นนั่นมือมือผ่ากังเวทีน่ะ
เออ
อ่า
หลังหันหลังปุ๊บ
เออ
เห็นเงินลอยหนึง
ครับ
บ้านเลยว่า นี่หรือบุญเห็นผลทันตาที่เกิด
ใส่หลังเงินลอยปันอ๋อปันกันตัว
ลาไปเลี้ยงผู้บ่าวไปแล้ว
โอ
โย่
โอ้้ย
ย สิไรเนาะ
บ่ฮู้จักพ่อบ่ฮู้จักอ้ายบ่ฮู้จักน้องติ
เออ บ่ฮู้จักอ้ายจักไส้ติเด้อนี่
โอ้ยพ่อกับหูจักไอายกับหูจัก
แล้วเป็นยังไงไปเลี้ยงผู้ชายเบิดบัดนี้
เนี่ยแม่ แมวนี่ก็แนวกินกับอ้ายเป็นผู้เอาให้
อ้าว พ่อกับไอายนี่เลี้ยงย่ามใดก็ได้ผู้ชายน่ะมันมีโอกาสเป็นบางเทื่อ
น้ำใด
อ่า
โอ้ย
โอ้ ปวดโพดเนาะล่ะตัวก็จะเป็นปวด
เออ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันคลิป
โพดเนาะ เนี่ย
เนี่ย
ต่อไปขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวห่วย
คลิปต่อไปอีกเหรอ
เออพระเอกคนดีเพิ่งไงหกวิ
จักคลิปเหรอ
สองที
เขาคลิปแล้ว
นี่ครับเจ
โอ้
ใส่
บี้
โหเป่าหอดเป้าหลอด
ดังใส่เงินลอย
แล้วก็
อ้ายให้แต่หลอดลามา
YouTube เดี๋ยวเดี๋ยวอายสิว่าให้ฟัง โอ้ยบ่อายพุ่นว่าพ่อสิว่าให้ฟัง
เออ
เฮ็ด YouTube ได้เงินหลายๆแม่นบ่เป็นจังเงินหายฮู้บ่
มันลดมันหายไป
อืม
อ่าพ่อสิบอกหนึ่ง
อืม
อย่าไปเบิ่งช่องเจ้าของ
อืม
แมน
อย่าไปเบิ่งคลิปช่องเจ้าของ
งาน
กันเบิ่งกับเบิ่งโทรศัพท์เครื่องอื่น
ถ้าเบิ่งก็เบิ่ง
อา
account อื่น
เออ
ใช้ account อื่นเบิ่งถ้าเบิ่ง account เจ้าของปุ๊บ
เออ บ่กดตาม
เรียบร้อย
YouTube Creator มันสิจับได้
โฆษณาผมนี้นี่ อ่าน่ะ
จับได้ว่าเราไปเบิ่งมันก็สิหักเงิน
เขาเลยหักเงินเจ้า เออ
เข้าใจบ่เป็นหยังเงินหายเบิด
เออ
หายสามหมื่นอ่ะ
หายสามหมื่นครับ
ฮะ
พี่น้องครับ
บ่แม่นเจ้าของเบิ่งคลิปเจ้าของแม่นบ่
เบิ่ง
เบิ่งโฆษณาพร้อม
เบิ่งซุมื้อแล้วเนี่ยยันเขาบ่ฮู้จักว่าจะเว้ย
เบิ่งถามแอด
เบิ่งโฆษณา
ยอดวิวเท่าใดแล้ว
มินแล้ว
เขาไปซ่อมเจ้าของ
ถามแอดมินแล้ว
มันสิลุย
เออแอดมินมานั่งถามแล้วแอดมินบอกว่า
บ่มันสิลุยลางมื้อก็สลับ แต่ว่าลางเทื่อก็บ่ได้ตั้งตัวแหม มันเข้าเอง มันแล่นเองแหม
อืม
บ่แม่นโตโตเบิ่งแล้วก็เบิ่งโฆษณาพร้อมแม่นบ่
อืม
บ่กดข้าม
แม่น
อย่าว่ากดข้ามให้คันโฆษณามาปุ๊บให้
โอ้โฆษณาหนูยาวกะด้อหนูสิไปเบิ่ง
ต่อให้กดข้ามเบิ่งนิดๆมันก็เบิ่ง
บ่ คันคัน
บ่นำนำร้านน่ะมันนั่น
มันก็เข้า
คือจั่งมันให้มาหลายโพด
เอาสิโอนไปให้อ้าย
คือแบบว่าคลิปหนึ่งอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
คลิปคลิปนั้น
หมายถึงปอมแปมใช้
ให้เขาตัวเอง
ใช้ช่อง YouTube ตัวเองเนี่ยไปดู YouTube คนอื่นเหรอ
ดูตัวเอง ดูตัวเอง
ดูตัวเอง
ดูตัวเองก็ไม่ได้
ไม่ได้จ้ะ
ห้ามดูถ้าจะดูหนูต้องมี
ห้ามดู
account ของหนู
เอิ้น
นี่
อ่า
แอคเอา account ของแอดมินดูน่ะ
เออ
นี่ดูหนูดูนี่นะ
เอา account แอดมินดู
นี่
อันนี้เป็น
เข้าใจบ่มัน
ห้ามดู
สมมติ
มี
YouTube ตัว
เข้าใจบ่
อัน
เอง
อย่าให้อย่าให้เอาไหมล่ะ
นี้สมมติของพี่ใช่ไหม
เอาไหมอย่าให้
อันนี้ของพี่
เออน้ำตาย่อยๆ
สิให้ละบัดนี้
แล้วก็อันนี้
เอออย่าให้
อุ๊ยตายแล้วตายแล
ดูดูเวลาพี่จะ
้ว
อาเบะ
ดูใช่ไหม
เอาเบ๊บัดนี้เบ๊
เออ
ไม่เป็นไรหรอก
ไปหาให้
อันนี้มันเป็นประสบการณ์ใหม่
เออ
ประสบการณ์
ก็คือจะจะไม่ได้
หันหน้ามาเบิ่งดู
เงินหายไปแล้วสาม
สาม
เบ๊เบิ่งดู
สามหมื่นหนึ่ง
มื้อบ่ขึ้นเลย
นี่นี่
เบ๊เบิ่งดู
เห็นไหมสลับปุ๊บเวลาพี่จะดู นี่
อ่า
พี่ใช้ของ account ดู
อ่า หันหน้ามานี่เบิ่งดู เบ๊เบิ่งเบ๊
อย่าให้มันอย่าให้เอ้ย
เบ๊หักหัก
ลา
เบ๊ให้เบ๊เบ๊ก่อน
นำร้านน่ะมันเป็นจั่งซี้ มันบ่ได้หาย แต่ว่ามันขึ้นปุ๊บ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมันลงปุ๊บ
อืม
ยามมื้อดึกขึ้นใหม่
อ่ามันสะล้วน มันสะล้วนอ่ะเบ๊บัดนี้
โอนเงินมาให้อ้ายเลยคันเป็นจั่งซั้น
เบ๊ก่อนเบ๊เบ๊ให้พ่อก่อน
ต้องพันสอก่อน
แม่น
ต้องพันสอก่อน
โอนเงินมาให้อ้ายเลยพันหนึ่งจักโอนมาซื่อ
เออ
เออโอนมาก่อนติ
นำหล้าบ่ คือ นำหล้ามันมีช่วงหนึ่งที่มันพีกเกินไปแหม คลิปหนึ่งแสนวิวมันได้เกือบห้าพันน่ะ
อา อ๋อครับผม
แล้วมันเกิน เกิน เกินไป แล้วทีนี้เขาเลยบอกว่า
อ๋อ ไม่ใช่ดาราครับถ่ายผีบ้าครับ
บ่แม่น
คน
หนูเป็นดาราค่ะ
โตโตโตกะอย่าเบิ่งคลิปเจ้าของ
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สิลา
เอา
คันเบิ่งคลิปเจ้าของก็ต้องเบิ่งให้เขาอื่น
พี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม
คลิปนี้ซองซีบีกับศิลาไปซ้ำนี่ครับเพราะว่า
ครับครับครับสวัสดีครับ
คันโฆษณามาปุ๊บให้ฟ้าวปิด
ฝากในห้อยเด้อ
ครับ
เลย
ครับผม
ผม อย่าลืมกดติดตามครับ
พอกันมืออื่นครับ
ตายแล้ว
พอกันมืออื่นครับ
น้องแปม
ผม
ฉลองกุ้งยิบเก้าครับ
ลูกสาว
ขอดูโทรศัพท์หน่อย
ฉลองกรุงยิบเก่าครับผม
ราชกระบังฝากพี่ฝากน้องก็ยังมีไหลฟ์สดกลุ่มปิดคือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิม
ราชกระบัง เอา มีคือเก่าครับเบิ่งได้ครับผม
บัตรราคา 99 บาท
เท่านั้นล่ะครับ ผมพี่น้องครับ
แต่ผู้ใดอยากเบิ่งจุๆยาวๆสามมือวันที่
ครับเหมาเหมา
20 21 22 เหมาเหมา260
เหมาเหมา
บาท
สองร้อยหก
ถัก
ตกมือ
สิบบาทครับ
ไปที่เพจ
ละเท่าไหร่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
ถูกต้องอ้าวคลิปนี้
ครับผม
ตกมือละเท่าไหร่ครับ
ฝากไว้สำนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้ยเนาะ
นี่ก็ฟังสนิทก็ฟังครับพี่น้องที่.